ภาพของตลาดหุ้นในช่วงบ่ายนี้ค่ะคุณผู้ชมเราดูกันหน่อยนะคะว่าเอ๊ะดูกรอบการแกว่งตัวค่อนข้างจะจำกัดเหมือนกันนะคะติดลบลงไปเล็กน้อยสัญญาณการพลิกฟื้นกลับมาอยู่ในแดนสีเขียวเหมือนตลาดหุ้นทั่วโลกจะมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวต้องไปพูดคุยกับผู้รู้ค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วตอนนี้คือรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปนะคะเราอยู่ในสายกับคุณรณกิจสารินวงศ์ค่ะคุณรณกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดูภาพของตลาดหุ้นไทยช่วงเช้าค่อนข้างจะอึดอัดนะคะคุณรณกิจคะบ่ายนี้แนวโน้มน่าจะมีโอกาสขยับพลิกฟื้นอยู่ในแดนสีเขียวเหมือนเพื่อนบ้านได้บ้างไหมคะ
ใช่ครับ ก็มามาดูปัจจัยนิดนึงว่า
ค่ะ
ปัจจัยเกิดจากสองส่วนหลักทำให้หุ้นบ้านเราวันนี้เนี่ย แตกต่างจากจากเพื่อนบ้านนะครับสิ่งที่เห็นชัดก็คือค่าเงินบาทนะครับ คุณวันครับค่าเงินบาทเนี่ยวันนี้อ่อนค่าผิดปกติเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะของการอ่อนค่า มากที่สุดตั้งนับตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมานะครับซึ่งก็
ค่ะ
แสดงว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นมีความไม่มั่นใจประเทศไทยนะครับมีทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเริ่มมีการเคลื่อนไหวระลอกใหม่
ค่ะ
นะฮะผมว่าสองประเด็นนี้จะเป็นสองประเด็นที่ทำกดดันให้ตลาดหุ้นไทยแม้ เราจะเห็นรอบบ้านดีขึ้นก็ตาม เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยตลาดหุ้นในช่วงบ่ายเองผมว่าก็ยังมีสภาพไม่ต่างอะไรจากช่วงเช้าครับ
ค่ะ ค่ะก็แสดงว่ากรอบน่าจะมีทิศทางการซึมซึมลงแบบนั้นเลยใช่ไหมคะคุณรณกิจคะ
ครับก็แนวโน้มเนี่ยถ้าดูจากจากดัชนีเนี่ยนะครับ วันนี้ถ้ายังทรงตัวอยู่ได้ไม่หลุดหนึ่งสามสี่ศูนย์ไปเนี่ยไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า หลุดหนึ่งสามสี่ศูนย์เนี่ย จะเป็นสัญญาณขายทางด้านเทคนิคเกิดขึ้นอีกหนึ่งรอบครับ
ค่ะก็ต้องจับตาที่หนึ่งสามสี่ศูนย์นะคะทีนี้มาดูมติของ
ใช่ครับ
เอฟ โอ เอ็ม ซี เฟดกันบ้างนะคะหลังจากที่มีมติออกมาว่าตกลงแล้วล่ะตัดสินใจลด คิว อี แน่นอนนะคะในช่วงต้นปีหน้า
ครับ ครับ
หลังจากนี้ไปเนี่ยดูทิศทางของต่างชาติในบ้านเราแม้จะขายไปมากแล้วแต่คุณรณกิจประเมินว่าฟันโฟในบ้านเราจะเป็นยังไงคะจะยังมีโอกาสไหลออกอีกไหมคะ
ก็ ถ้าดูจากค่าเงินบาทเนี่ยผมว่า ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ครับที่นักลงทุนต่างประเทศยังมีโอกาสจะลดน้ำหนักอยู่นะครับเพราะว่า แทบไม่น่าเชื่อว่า เราเห็นค่าเงินบาทที่กลับมาอ่อนค่าครั้งอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็เป็นสัญญาณที่เตือนเราว่า เราต้องระมัดระวังการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ในระยะนี้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนกันใหม่เลยใช่ไหมคะแบบนั้นเลย
ผมคิดว่าหุ้นใหญ่ๆเราอาจจะต้อง เพลามือไว้ก่อน สำหรับในระยะนี้แล้วก็
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเองเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศเริ่มที่จะเบาการลงทุนแล้วนะครับ
ค่ะ
การซื้อขายอาจจะมีในประเทศเข้ามาเป็นหลักเพราะนั้น ในสัปดาห์หน้าตลาดหุ้นอาจจะมีการทรงตัวได้ดีกว่าสัปดาห์นี้แต่ก็น่าจะเป็นจังหวะให้เราระมัดระวังในแง่ของคนที่ซื้อหุ้นเข้าไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในสัปดาห์หน้าถ้าเกิดดัชนีมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับลดน้ำหนักบ้างเพื่อให้พอร์ตเราเนี่ยไม่เป็นภาระมากเกินไป
ค่ะ ความคาดหวังของ Windows Dressing แล้วก็ แอล ที เอฟ สามารถที่จะช่วยพลิกฟื้นตลาดหุ้นไทยในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ได้ไหมคะ
ก็หวังว่าอย่างนั้นครับน่าจะเป็นน่าจะเป็นสิ่งที่ผมเรียนไว้ว่าสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของกองทุนในประเทศครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เองคุณรณกิจคะ ถ้าเราจะซื้อหุ้นนี่เราพอจะทำได้ไหมคะ
เอ่อผมว่าอย่างที่ผมเรียนว่าเราเราอย่าเพิ่มน้ำหนักมากเกินไปเพราะการซื้อหุ้นในในช่วงนี้เราจะเห็นว่าเอ่อบางทีแล้วเนี่ยตลาดหุ้นมันเบี่ยงเหวี่ยงระหว่างวันเนี่ยเยอะเมื่อวานทำท่าจะดีวันนี้กลายเป็นไม่ดีเพราะฉะนั้นการซื้อหุ้นในช่วงนี้ผมว่าต้องซื้ออย่างระมัดระวังแต่ถ้าเกิดจะซื้อหุ้นลงทุนขนาดใหญ่เองเนี่ยก็อาจจะซื้อได้ไม่เกิน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตในระยะนี้ครับ
ค่ะ และวิธีการเลือกหุ้นล่ะคะ ควรจะใช้เทคนิคแบบไหนในการเลือกดีคะ
ยังคงเน้นไปที่หุ้นหลักซึ่งดูแล้วเนี่ยหุ้นที่น่าเก็บในเชิงของ fundamental แล้วมีแรงเหวี่ยงในช่วงรอบขึ้นที่ดีแล้วแล้วหุ้นที่มีค่า พี อี ต่ำเนี่ยนะครับผมคิดว่ากลุ่มธนาคารยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจที่สุดในระยะนี้ครับ
ค่ะ กลุ่มธนาคารน่าสนใจที่สุดเลยนะคะ
ครับที่สำหรับการเก็บแต่ว่าก็ยังไม่ได้เก็บเต็มพอร์ตนะฮะณวันครับอย่างที่ผมเรียนว่า
ทาง ค่ะค่ะ
สิบถึงสิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บหุ้นแบงก์ไว้ในพอร์ตประมาณนี้ครับ
ค่ะ ทางบริษัทหลักทรัพย์ Country Group แนะนำธนาคารตัวไหนดีคะ
ก็มีสองธนาคารที่เรามองว่าถ้าเกิดจะสะสมเนี่ยบางส่วนก็จะเป็น K-Bank แล้วก็ เอส ซี บี
ค่ะ
นะครับ สองตัวนี้นะครับที่อาจจะเก็บไว้ติดติดไม้เราต้องใช้คำว่าติดไม้ติดมือไว้ถือข้ามปี นะครับแต่ก็เป็นเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักใน ในพอร์ตของหุ้นใหญ่ บางส่วนไม่ได้เพิ่มมากเท่าไหร่ นะครับ
ค่ะ ก็เป็นกลุ่มแบงค์นะคะ ส่วนกลุ่มอื่นๆล่ะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของปิโตรเคมีเห็นมีหลายมุมมองออกมาเหมือนกันว่าทิศทางของเศรษฐกิจของสหรัฐที่ฟื้นตัวนี่จะหนุนกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มอื่นๆด้วย
ก็ มีความเป็นไปได้แต่ว่าหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีเองเนี่ยผมว่าราคาเนื่องจากราคาหุ้นเขาไม่ลงด้วยเนี่ยนะครับบางทีเราซื้อเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
upside มันอาจจะได้ไม่เยอะ นะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
หุ้นโดยรวมกลับมาขึ้นเนี่ย มันก็ต้องขึ้นทั้งแผงในหุ้นใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเลือกหุ้นตัวที่มี upside ให้เรามากหน่อยอย่างที่ผมเรียนว่าเพราะฉะนั้นเราก็หันมามองที่หุ้นธนาคาร
ค่ะ
นะครับครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวจริงๆนะคะ
ครับ
คุณนนกิจ อย่างนี้แล้วภาพของหุ้นในกลุ่มส่งออกของเราในปีหน้านี่มีโอกาสจะฟื้นตัวตามไหมคะ
ในกลุ่มส่งออกบ้านเราเองเนี่ย ก็จะมีหลักๆเช่นกลุ่มอาหาร แล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมองว่าตอนนี้เราจะรุ่นเริ่มขึ้นมาในกลุ่มอาหารนะเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวของบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นในสองกลุ่มนี้เป็นหลัก นะครับ ถ้าท่านคุณจะเข้าไปเก็บหุ้นที่เกี่ยวกับการส่งออกก็อาจจะเก็บหุ้นในกลุ่มอาหารเช่นที่เราเห็นอย่างที่ขึ้นมาในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี เอฟ นะครับหรือไทยยูเนียนฟรอเซนแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เก็บได้ นะครับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เองตอนนี้ก็ การฟื้นตัวในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ เพราะราคาเขาก็ฟื้นมาแล้วด้วยงั้นการเล่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยก็อาจจะ เล่นสั้นกว่าเดิมเช่น เค ซี อี เหล่านี้เป็นต้นนะเป็นกลุ่มที่มีเก็บได้แต่ว่าการการลงทุนจะสั้นกว่ากว่าเดิมนะครับเพราะว่าราคาหุ้นขึ้นมาเยอะพอสมควร
ค่ะ ตอนนี้ข่าวในบ้านเรานี่ดูเหมือนว่าจะกลบบรรยากาศการลงทุนไปพอสมควรเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราจะไปเลือกเก็งกำไรกลุ่มของการประมูลดิจิทัลทีวีพอจะมีความเป็นไปได้ไหมคะ
ครับ การประมูลดิจิทัลทีวีเนี่ยนักวิเคราะห์ของเราหรือทุกค่ายเองก็พูดตรงกันว่า เก็งอะไรได้แค่กระแสนะครับในเรื่องในเรื่องของ
ค่ะ
fundamental เนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ายังมีโอกาสที่จะรับรู้การเงินลงทุนในส่วนของค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าจะลงทุนเนี่ยยังไม่เหมาะแต่ถ้าเก็งกำไรตามกระแสได้ครับ
ค่ะ เก็งกำไรตามกระแสได้ แต่ว่าถ้าหากจะลงทุนนั้นอาจจะต้องดูให้ดีก่อน เพราะว่าบริษัททุกบริษัทที่ประมูลได้อาจจะมีการรับรู้ภาระค่าใช้จ่าย
ครับ มีภาระค่าใช้จ่ายครับ
ซึ่งอาจจะไปกดดันงบงบพอสมควรแล้วก็กดดันราคาหุ้นในด้านอ้อมด้วยนะคะก็จะเป็นมุมมองที่คล้ายๆกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ภาพของดัชนีหุ้นไทยในช่วง ตอนนี้เองเนี่ยเหลือเวลาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะคุณรณกิจคะคือหลายคนเนี่ยก็อาจจะรอกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจริงๆ
ครับ
คือจริงๆช่วงนี้นี่เราควรเว้นว่างไหมคะ
ฮะ
หรือว่าเราควรจะทยอยซื้อได้แค่เล็กน้อยอย่างที่คุณรณกิจแนะนำ
ก็ถ้าเกิดทยอยซื้อเล็กน้อยก็จะไปที่ธนาคารนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับที่จะเก็บ
ค่ะ ค่ะ
จะเก็บในกลุ่มพลังงานก็จะเก็บตัวหลักเช่นบางจากหรือปตท.แต่ว่าแค่บางส่วนเราเพิ่มหนักหุ้นตอนนี้ในพอร์ตผมว่าเพิ่มเต็มที่ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ควรจะเพิ่มมากกว่านี้นะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนว่าต่างประเทศเองก็ยังไม่มั่นใจบ้านเราแล้วก็การเมืองต้องต้องยอมรับว่าการเมืองเรายัง
ค่ะ
ยังยังมองทางไม่ออกว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะฮะ
แล้วหุ้นที่เราเก็บนี่สมมุติว่าถ้าเกิดผ่านไปอีกสักเดือนสองเดือนหุ้นขึ้นนี่เราควรจะขายไหมคะ คือช่วงนี้เราควรจะต้องเล่นเป็นรอบลงทุนเป็นระยะระยะไปหรือเปล่าคะ
คือถ้าเกิดว่าเราเราเก็บตรงนี้ได้แล้วราคาค่อนข้างต่ำแล้วหุ้นเกิดขึ้นในระยะสองเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
ถึงเวลานั้นเนี่ยต้องมาพิจารณาดูว่าปรับบรรยากาศการลงทุนเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าถ้าเกิดบรรยากาศการลงทุนดีขึ้นหุ้นที่เรามีอยู่แล้วตอนนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ราคาต่ำเราจะไม่ขายก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าบรรยากาศยังไม่ดียังยังมีบรรยากาศที่จะต้องระมัดระวังอยู่เนี่ยเราอาจจะต้องลดน้ำหนักหุ้นบ้างเมื่อถึงเวลานั้นครับเพราะฉะนั้นซื้อตรงนี้ไปแล้วอีกสองสามเดือนเนี่ยยังต้องมานั่งพิจารณาอยู่ครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากจะให้คุณรณกิจแนะนำนักลงทุนปรับตัวช่วงนี้หน่อยนะคะตลาดหุ้นบ้านเรารู้สึกจะอินดี้มากเลยนะคะ ค่ะ
ก็ช่วงนี้ถ้าเกิดคนที่เล่นเล่นเล่นสั้นก็ขอแนะนำว่าควรจะให้ชัดเจนว่าเล่นสั้นจริงๆ แล้วก็มีกำหนดจุด cut จุด cut ต้องมีความเด็ดขาดนะครับ คือ cut ก็คือ cut สำหรับหุ้นการ trading นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณวรรณกิจสารินวงศ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปค่ะ ก็แนะนำเป็นหุ้นในกลุ่มของธนาคารนะคะ คือช่วงนี้จริงๆเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีความผันผวน เพราะว่าปัจจัยการเมืองของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ตอนนี้ยังหาทางออกไม่เจอเลยจริงๆ การเลือกตั้งก็แหมทางกกตก็ยืนยันเหมือนกันนะว่ายังไงยังไงก็ต้องเลือกตั้ง ทางกปปสเองเขาบอกว่าก็เลื่อนไปก่อนนะเดี๋ยวตั้งสภาประชาชนก่อน หาทางออกไม่เจอจริงๆ แล้วก็ต่างชาติเอ่ยนักลงทุนเองก็ต้องจับตาดูนะคะ แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงดีจะลงทุนบ้านเรานะคะก็อาจจะเจอกับอุปสรรคทางการเมืองที่มากดดันบรรยากาศพอสมควร เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าหากว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงจริงๆ ก็อาจจะ wait and see พักรอดูสถานการณ์ไปก่อน หรือถ้าหากว่าอยากลงทุนจริงๆ มองหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีจริงๆ อย่างทางบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปก็แนะนำเป็นหุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ทยอยสะสมบ้างนะคะ แค่ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตต้องถือเงินสดไว้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อหุ้นลงอีกนะคะ คราวหน้าเราจะได้ไปซื้อกันอีกนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการลงทุนทั้งหมดในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะคุณผู้ชม ช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปตะลุยตลาดทุนกันค่ะ